สวัสดีครับ สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกคนครับ มื้อนี้บ่าวโจ้ดีไซน์นะครับผมก็จะมีข่าวร้ายนะครับผมข่าวที่ทำให้วงการหมอลำเศร้าโศกเสียใจมาเว้าสู่พี่น้องฟังครับผมนั่นก็คือการจากไปของนางเอกอิงดาว ดุจดาริกาครับผมนางเอกหมอลำเสียงวิหคครับพี่น้อง เพิ่นได้จากไปครับจากอุบัติเหตุ หมอลำทางเพจหมอลำเสียงวิหคนะครับเพิ่นก็ได้ออกมาโพสต์ชี้แจงเพิ่นออกมาโพสต์แถลงข่าวนะครับบอกว่า ขอแสดงความเสียใจและอาลัยอย่างสุดซึ้ง ต่อการจากไปของอิงดาวดุจดาริกา หมอลำเสียงวิหค เธอจะอยู่ในความทรงจำของพวกเราตลอดไปครับผม อันนี้ก็คือโพสต์ของเพจหมอลำเสียงวิหคนะครับ แล้วกับพระเอกนกพงศกรนะครับผมก็ได้ออกมาโพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวบอกว่า เสียใจที่สุดอิง เพื่อนจะอยู่ในใจและความทรงจำตลอดไปครับผม และก็มีแฟนคลับนะครับผมได้เข้าไปคอมเมนต์แสดงความเสียใจมากมายเลยนะครับ แล้วในเพจนกพงศกรแฟนคลับนะครับผมเพิ่นก็ออกมาโพสต์ว่าจั่งซี้ครับพี่น้อง วันก่อนแอดมินเห็นเอื้อยอิงดาว ลงจากฮ้านเป็นสีเมื่อยๆ เลยไปซอยพยุงก็เลยถามเอื้อยว่า ไหวบ่เอื้อย เอื้อยเล่าก็ตอบว่าไหว แต่เอื้อยเล่าก็ถามกลับว่าฮู้บ่เฮ็ดไปเพราะอิหยังคำตอบที่ได้จากเอื้อยเป็นคำตอบที่ประทับใจและทัดใจมากที่สุดคือ เอื้อยเฮ็ดซุมื้อนี้เพื่ออ้ายนก เป็นคนที่คิดและทำเพื่อคนอื่นได้ขนาดนี้ ดีใจมากๆที่มีคนแบบเอื้อยเคียงข้างพี่นก เสียใจมากๆที่วันนี้ วงต้องเสียบุคลากรดีๆ อีกคนไป สุดท้ายนี้ทีมงานแอดมินเพจนกพงศกรแฟนคลับ ขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของนางเอกสาวเสียงพริ้งพราว อิงดาว ดาริกา อย่างสุดซึ้งค่ะ ทางเพจทางเพจบ่าวโจ้ดีไซน์และก็ช่อง YouTube บ่าวโจ้ดีไซน์นะครับผมก็ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งนะครับ ต่อครอบครัวของนางเอกอิงดาวดาริกานะครับผมแล้วก็สมาชิกเสียงวิหคทุกคนนะครับ ที่สูญเสียบุคลากรและกับนางเอกสาวที่มากความสามารถไปนะครับผมขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งนะครับผมแล้วกับโพสต์ล่าสุดนะครับผมก่อนที่นางเอกอิงดาว ดาริกานะครับผมก่อนที่เพิ่นจะจากไปเพิ่นได้โพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวว่าจังซี่ครับ คิดถึงบ้านที่เมืองเลยมากมาย แล้วก็มีคอมคนไปคอมเมนต์นะครับให้กำลังใจมากมายเลยนะครับผมแล้วก็มีอีกโพสต์หนึ่งนะครับเพิ่นโพสต์ว่า ดาราคืนเดียว ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากพี่ลี พี่ขวัญ แม่ทุเรียน พี่น้ำ น้องแพท และรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ แฮชแท็กพักแรมหนึ่งวัน อันนี้ก็เป็นโพสต์ของนางเอกอิงดาวดาริกานะครับผมก่อนที่เพิ่นจะจากไปนะครับ
อิงดาวดุจดาริกา หรืออิงดาวดาริกา นางเอกหมอลำสาวมากความสามารถ จากคณะหมอลำเสียงวิหค เธอเป็นอีกหนึ่งศิลปินสาวหมอลำซิ่ง ผู้มีเสียงพริ้งพราวราวกับต้องมนต์สะกดเมื่อได้ฟังการขับร้องของเธอ อีกทั้งการแสดงของเธอ entertain แฟนๆได้อย่างท่วมท้น จนมีแฟนคลับแฟนเพลงรักในความเป็นตัวตนของเธอ และความสามารถของเธอที่พัฒนาอย่างไม่หยุด แต่เมื่อช่วงเช้าวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เธอได้จากไปอย่างสงบ สาเหตุเกิดจากการตกน้ำในงานเลี้ยง ทีมงานขอแสดงความเสียใจมาณที่นี้ อิงดาวดุจดาริกา หมอลำสาวเสียงพริ้งพราวอายุ สามสิบ ปี เธอนั้นมีความรักในการร้องเพลงอย่างมาก ถึงแม้เธอจะไม่มีพื้นฐานการร้องเพลง การเต้น การ entertain เหมือนกับศิลปินคนอื่นๆ แต่เธอนั้นมีความตั้งใจพยายามฝึกตนเองมาเสมอ โดยเธอนั้นมีความมุ่งมั่นและไม่หยุดที่จะพัฒนาตนเอง จนทำให้เธอเป็นศิลปินหมอลำสาวที่ครองใจแฟนๆได้อย่างมากมาย ทั้งความน่ารักเป็นกันเองของเธอ ความนอบน้อมของเธอที่มีต่อคนอื่นๆ ทำให้เหล่าศิลปินในวงการหมอลำต่างออกมาโพสต์แสดงความอาลัย หลังจากที่ทราบข่าวการจากไปของเธอ ทางเพจบ่าวโจ้ดีไซน์ แอดมินบ่าวโจ้ดีไซน์ ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัวของนางเอกสาวดาริกามาณที่นี้ด้วยนะครับ